ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองใช้อีกรอบนะครับ วันนั้นตอนแรกคลิปมัน เสียไม่รู้คลิปมันไปไหนครับ นี่ครับเว็บของเซิร์ฟเราก็ นี่ครับ ครับเรามีเซิร์ฟอ้างอิงนะครับ ว่าของเรา เซิร์ฟของเรา ดีครับ อ่านกฎก่อนด้วยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมอ่านกฎนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง การดู spawn ครับ อันนี้ก็คือยศ เติมกับผมคนเดียวครับ ไอ ดี กาลีน่าครับ G O K U หกสองนะครับ กาลีน่าอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นผมไม่รับ เอาเยี่ยมสุดวะ ถ้าผมพูดหยาบหรือพูดไม่ดีไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยให้คลิปตัวเอง อันนี้ก็ทะเลทรายครับ อันนี้ยศทั่วไปครับ เนี่ยที่เห็นหมดเนี่ยครับ ไม่มี โอ พี นะครับ ไม่มี โอ พี นะครับ ไม่มี โอ พี นะครับ ด้านนี้ก็คือ จี เอ็ม ผมนะครับ แล้วก็แอดมิน คือโบนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนปลั๊กอินใหม่นะครับ แล้วสำหรับใครคิดว่าเฮ้ยผมไปเกณฑ์โคโลคนอื่นมาหรือเปล่า เอาของคนอื่นมาเปล่าขโมยตัวคนอื่นมาเล่น มาแอบอ้างเป็น จี เอ็ม ไม่ครับ นี่ครับ นี่ครับของผมเองนะครับ อันนี้ก็คือปลั๊กอินตอนนี้ที่ใช้อยู่ ปลั๊กอินที่ผมใช้ตอนแรกคือปลั๊กอินนี้นะครับ หมดนี่นะครับที่ผมใช้อยู่ตอนแรก อันนี้ก็คือตัวของเซิร์ฟนะครับโคโล ที่ ไอ พี ก็หนึ่งสองสามจุดหนึ่งสามจุดสองเก้าจุดหนึ่งห้าสามนะครับ อืม ปลั๊กอินนี้ใช้ได้นะครับ นี่ก็คือของผมนะครับ เชื่อครับ นี่ก็เว็บผมเองเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวทิ้งเว็บมาให้ใต้ description นะครับ ส่วนใครที่จะติดต่อกับผมทางเพจก็มีบอกนะครับ นี่ครับ มีบอกนะครับ ตามเพจ นะครับ ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวให้ผมเข้าไปดูก็ได้ครับ เซิร์ฟนี้ดีครับ ไม่เกรียนนะครับ เติมเงินถูกได้ โอ พี ไว โอ พี อยากบอก อยากให้บอกเลยไหมครับ โอ พี ตอนนี้ก็คือ สามร้อยห้าสิบคิวนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ต้องการ เราก็จะไม่ลดให้นะครับ สำหรับคนที่อยากได้จริงๆ เพราะว่ามันก็สำหรับคนอยากได้อยู่แล้วนะครับ เพจผม ใครส่งอะไรมาบ้างไม่รู้ครับ อันนี้ใครครับเนี่ยเด็กคนนี้เติมไปแล้วนะครับ เด็กคนนี้เติมไปแล้ว เมื่อวาน อ๋อ นี่กดไลค์นะครับ นี่นะครับเฟซผมนะครับ มีอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ ผมออนในเซิร์ฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แต่ผมก็อาจจะไม่ตอบรับผลก็นะครับ เนี่ย เนี่ยผมยังไม่ได้รับของนะครับ ไม่ได้รับอาหารนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ